สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลงวดนี้ด้วยนะคะ สองตัวบนตรงๆเลย เจ็ดแปดนะ ให้เจ็ด ให้เจ็ดบน วิ่งเจ็ดบน รูดเจ็ดบน ก็แอดบอกแล้วถ้าไม่รูดมันก็ไม่ถูก เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหน งวดนี้ก็เลยให้เยอะไปหน่อย ให้รูดเอาเลย เจ็ดแปดตรงๆด้วย สำหรับท่านที่ไม่ถูกก็ ก็ไม่เป็นไรก็งวดหน้าก็ตามต่อกันได้นะคะ ก็รัฐบาลไทยก็ออกทั้งปีเนาะ ก็ไม่ต้องรีบร้อน ถูกใจก็จัด ขัดใจก็ผ่าน ก็ไม่มีอะไรมาก สัญจรก็สัญจรไป จะออกที่ไหนก็ออกไป ถ้าสูตรมันเข้าก็คือเข้า ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลอะไร เล่นแบบ เล่นอะเล่นก็เล่นต้องได้อะถ้าเราหวังที่จะได้จริงๆอะเราก็ต้องเนี่ย ตัวเลขก็จะเยอะขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวงวดหน้า งวดหน้าคลิปแรกก็น่าจะเป็นสองตัวบนตรงๆเหมือนเดิมนะคะ ก็รอชมรอติดตาม ก็ไม่มีอะไรมากก็วันนี้ก็จะแจ้งเรื่องการเปลี่ยนชื่อช่องด้วยจากมีชัยสี่ห้าหก เป็นหวยไทยสี่ห้าหก อาจจะมาทักทายคนที่ถูกคนที่ได้รางวัลกัน ท่านไหนที่ก็ปล่อยไปสองบิน อีกบินหนึ่งก็วิ่งบนเจ็ด แต่สองตัวก็ไม่ไม่ถูกเนาะ ก็พลาดไป ก็ตัวเลขก็ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะ ก็ตัวเดิมๆ ตัวเดียวกันเดิมๆ ก็ให้วนๆอยู่เดิมๆ ไม่ได้มาเป็น ยี่สิบสามสิบตัวที่ไหน เต็มที่ก็สิบ สิบ สิบตัว สิบชุด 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 สองตัวก็สิบชุด สามตัว สามตัวก็สี่ชุด สี่ชุด สี่เจ็ดห้าเห็นไหม หลักร้อยก็มา เจ็ดสี่ก็มา ผลการออกก็ออกสี่เจ็ดแปด อ่า เดี๋ยวงวดหน้ารอชม รอชมว่าจะได้ตัวไหนนะ งวดนี้ก็กราบขอบคุณนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อ เหนื่อยเหลือเกิน ยอดคนตามน้อยมากเลย ก็เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันกับสองตัวบนตรงๆแล้วกัน งวดนี้ก็ทักทายกันแค่นี้ค่ะ ยินดีกับท่านที่ถูกด้วย กับท่านที่ไม่ถูกก็สู้กันต่อไปเนาะ ก็ไม่มีอะไรมาก นี่ก็กราบสวัสดีค่ะ